อันเนี้ยลิงก์หนังสือทั้งหมดนะ แกก็ตั้งใจตรวจสอบแล้วกันยายเอ็ม เพราะว่าถ้าพลาดขึ้นมา มันจะยุ่งเอา แล้วส่วนโซนเนี้ย โซนหนังสือเก่า บางเล่มอะนะ ก็มีแค่ที่นี่นะแก แล้วส่วนตรงเนี้ยโซนหนังสือใหม่ จำให้ได้นะ เผื่อลูกค้าเขามาถาม เออ สองสามวันนี้อ่ะฉันไม่อยู่นะ ฝากเฝ้าร้านด้วยละกัน
โห สองสามวันเลยเหรอเจ๊ ไหวปะวะ เออไหวแหละเจ๊
จ้า ถ้าไม่ได้อย่างที่พูดเถอะ อ้าว ขิม เรียงเล่มไหนไว้เล่าวันเนี้ย
แวะมาดูเล่นๆค่ะเจ๊
จ้าจ้าตามสบายเลย
เชี่ย เล่มที่เคยเล็งไว้มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย นั่นไง เจอละ ไว้มีตังค์ก่อนละกันจะมาถอย ว่าแต่แอบตรงนี้ไปคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อืม เล่มที่เคยแอบไว้มันอยู่ตรงไหนวะ ไว้ค่อยมาหาแล้วกัน
โอเคอันนี้อยู่ครบ อืม โห มาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
คุณจะซื้อเล่มนั้นเหรอคะ
เชี่ย Love at First Sight
คุณคะ
หน้าตาเป็นงี้สินะ
คุณคะ คุณ คุณคะ คุณได้ยินฉันปะ
ฮะ
ฉันถามว่าคุณจะซื้อเล่มนั้นเหรอคะ
อ๋อ ไอเล่มเนี้ยเหรอ เปล่าหรอก ผมแค่เห็นว่ามันอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางอ่ะผมก็เลยจะเอามันไปเก็บอ่ะ
งั้นฉันขอซื้อนะคะ ในมือคุณด้วย เดี๋ยวฉันก็จะซื้อ
อ๋อ หรือว่าที่หนังสือมันไม่อยู่เป็นที่เป็นทางเนี่ย เพราะคุณเอามาวางไว้หรือเปล่าครับ
เป็นพนักงานใหม่ทำไมปักเจาะจังวะ
เมื่อกี้ว่าไงนะ
อ๋อเปล่า งั้นฉันซื้อนะคะ
ชอบอ่านแนวนี้เหรอคุณ เอ้า ไม่ตอบเฉย
ฉันไม่ชอบอ่านนิยายโรแมนต์
อันนี้เอาจริงปะอันนี้คุณตอบเอาทรงหรือเปล่าเนี่ย อ่าคุณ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 ผมหยอกเล่น ที่บอกว่าไม่อินกับความรักเนี่ย เพราะว่า โดนแฟนทิ้งมาหรือเปล่า หรือว่า ทะเลาะกับแฟน หรือว่า อ๋อ โดนคนคุยเทว่างั้น
โอเค มันจะมีสักกี่คู่วะคุณที่รักกันจนบั้นปลายชีวิตอะ สุดท้ายแล้วอะมันก็ต้องแยกตายกันอยู่ดีปะ มันไม่ค่อยมีผลในการมานั่ง imagine เรื่องความรักว่ะ อยู่คนเดียวก็ดีอยู่เลยเว้ยคุณ ขอโทษ ฉันช็อตคุณปะเนี่ย
ช็อต อ่ะหยอกเล่น นี่ อยากฟังในมุมของผมบ้างไหม คือการที่เรามีแฟนอะ มันก็ดีกว่าที่เราไม่มีนะ อย่างน้อยเราก็ได้พิสูจว่าคนคนนี้เขาใช่หรือไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ เราก็ปล่อยเขาไป ถ้าใช่ เราก็ไปต่อ ผมเอ็มนะ
เราขิม
วันนี้เป็นไงบ้าง
ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเราทั้งคู่จะเป็นไงต่อในอนาคต
กิน
แต่ครั้งหนึ่งเราได้รู้จักกัน ณ ร้านหนังสืออิสระ